บทที่สามร้อยหกคุณหนูท่านนี้ท่านคงจะจำคนผิดแล้ว เมื่อเห็นเช่นนั้นมิเพียงคนของลัทธิเต๋าที่นิ่งอึ้งไปเท่านั้นแม้แต่คนของฝ่ายมารเองก็อดมิได้ที่จะหยุดชะงักลง จักรพรรดิมารกำลังสู้กับผู้อาวุโสซือถูอยู่มิใช่หรือ เหตุใดจู่ๆจึงหนีไปเช่นนั้นเล่า ท่านจักรพรรดิสัมผัสได้ถึงอันใดกันแน่ เหตุใดจึงมิสนใจพวกเราแล้วเข้าไปในจงหยวนเพียงลำพังเช่นนี้ได้ เวลาผ่านไปมิกี่อึดใจ จอมมารตนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางอากาศเอ่ยด้วยเสียงดังลั่นขึ้นว่าทุกท่านมิต้องลังเลอะไรอีกแล้วพวกเราต้องรีบตามท่านจักรพรรดิเข้าไปในจงหยวนให้ได้ สิ้นเสียงผู้แข็งแกร่งฝ่ายมารหลายตนก็สบตากันก่อนจะทยอยใช้เคล็ดวิชาลับโบราณด้วยท่าทางดุดัน ทันใดนั้นมารบางตนที่มีรอยสักประหลาดเต็มตัวพลันรอบกายก็มีพลังพลุ่งพล่านขึ้นมา ส่วนมารที่เหลือแม้ทั่วร่างจะเต็มไปด้วยเลือดทว่ากลับมีใบหน้าและท่าทางดุดันขึ้น ทันทีที่เห็นภาพตรงหน้านักพรตฉางเสวียนที่เสื้อผ้าอาภรณ์ขาดวิ่นก็เพ่งกระแสจิตเอ่ยขึ้นว่าลัทธิเต๋าของเราสูญเสียไปมิน้อยดูท่าคงมิอาจหยุดยั้งฝ่ายมารมิให้เข้าสู่จงหยวนได้อีกแล้ว เจ้าสำนักจือชิงสวีชิงเทียนจึงตอบกลับมาว่าตอนนี้ดูท่าพวกเราคงทำได้เพียงถอยกลับไปยังสำนักของตนก่อนจากนั้นค่อยไปเชิญผู้อาวุโสเย่มาช่วยเหลือแล้วล่ะ เท่านี้ก็มากเกินพอแล้วหากปล่อยเอาไว้ต่อไปเกรงว่าหลังจากศึกในครานี้ลัทธิเต๋าของเราคงมิอาจกลับมาผงาดได้อีกแล้ว เช่นนั้นก็ถอยกันก่อนเถอะ ทันใดนั้นหลังจากที่เหล่าผู้นำของลัทธิเต๋าที่เหลือรอดได้ปรึกษาหารือกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ศิษย์ลัทธิเต๋าทั้งหมดถอยทัพ ศิษย์ลัทธิเต๋าทั้งหมดถอยทัพ เสียงอันเคียดแค้นดังก้องไปทั่ว ศิษย์ลัทธิเต๋าที่มีท่าทางอ่อนล้าเต็มทีเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็สบตากันเล็กน้อยก่อนจะทยอยเหาะไปหาเจ้าสำนักของตน มินานหลังจากที่คนของลัทธิเต๋าที่เหลืออยู่มิมากแยกย้ายกันแล้ว กองทัพฝ่ายมารที่เหลืออยู่นับแสนตนหลังจากที่ผู้แข็งแกร่งระดับจอมมารหลายตนได้ทะลวงกำแพงแดนเหนือแล้วต่างก็หลั่งไหลเข้าไปยังจงหยวนตามช่องต่างๆของกำแพงทันที ขณะเดียวกันซือถูเจิ้นผิงที่คุกเข่าลงข้างหนึ่งและเตรียมพร้อมที่จะสู้จนตัวตายจู่ๆร่างทั้งร่างพลันแข็งค้างใบหน้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดมีสีหน้าตกตะลึงเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นจักรพรรดิมารตนนั้นจากไปอย่างมิมีปี่มีขลุ่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหตุใดจู่ๆจักรพรรดิมารถึงมิลงมือมิหนำซ้ำยังจากไปอย่างมิมีปี่มีขลุ่ยเช่นนี้อีก หลังจากนิ่งเงียบอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ซือถูเจิ้นผิงก็ได้สติขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะหวนคิดถึงใบหน้าที่งดงามทว่ากลับเย่อหยิ่งของจักรพรรดิมารตนนั้น ใบหน้าที่เย็นชาราวกับคนไร้ความรู้สึกอยู่ดีๆก็อ่อนโยนขึ้นอย่างยากที่เชื่อ คิดมิถึงว่าจักรพรรดิมารที่เด็ดขาดและเลือดเย็นจะมีด้านที่อ่อนโยนเช่นนี้ซ่อนอยู่ด้วย การที่นางจากไปอย่างกระทันหันหรือว่าจะเป็นเพราะใครบางคน หรือว่าการที่จักรพรรดิมารนำคนในเผ่านับล้านบุกโจมตีจงหยวนก็เพราะใครบางคน คงมิใช่กระมัง นี่มันดูไร้สาระเกินไป อีกอย่างคนเช่นไรกันที่ทำให้จักรพรรดิมันถึงกับยกทัพมาเช่นนี้ได้ จนเวลาผ่านไปอีกหนึ่งก้านธูป ดวงตาของซือถูเจิ้นผิงก็มีประกายบางอย่างแวบผ่าน หรือว่าจะเป็นผู้อาวุโสเย่ คิดถึงตรงนี้แม้ซือถูเจิ้นผิงจะรู้สึกสงสัยมากเพียงใดทว่าร่างกายกลับกระอักเลือดออกมาอย่างห้ามมิอยู่ ศึกในครั้งนี้เขาบาดเจ็บสาหัสจริงๆหากมิใช่เพราะแข็งใจเอาไว้บางทีเขาคงจะล้มไปตั้งนานแล้ว บัดนี้เมื่อสิ้นแรงเฮือกสุดท้ายบาดแผลที่อยู่ทั่วร่างกายจึงเริ่มแสดงอาการขึ้นมา วันนี้นับตั้งแต่พวกเทพหลิวจากไป จนแสงตะวันเตรียมจะลับฟ้าจนเป็นสีแดงเข้ม ในที่สุดเย่ฉางชิงก็ได้หยุดดีดพิณ ทว่าระหว่างที่มุมปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มฝืดเฝื่อนดวงตาที่เอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำตาทั้งสองข้างและค่อยๆลืมขึ้นมานั้น จู่ๆก็มีร่างอรชรร่างหนึ่งที่สวมอาภรณ์สีม่วงปรากฏตัวขึ้นสู่สายตา ขณะเดียวกันน้ำเสียงที่อ่อนโยนเสียงหนึ่งก็ค่อยๆดังขึ้น กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วคิดมิถึงว่าข้าจะยังได้พบเจ้าอีกคราบนโลกที่สับสนวุ่นวายแห่งนี้ เมื่อได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกเช่นนี้ เย่ฉางชิงจึงรู้สึกราวกับทั้งหมดนี้คือความฝัน จนเขาอดมิได้ที่จะขยี้ตาที่พร่ามัวนั้นอีกครั้งก่อนจะเห็นชัดว่าสตรีตรงหน้าแท้จริงแล้วมีหน้าตาเช่นไร คิ้วที่โก่งราวกับคันศรดั้งโด่งเป็นสันริมฝีปากรูปกระจับสีแดงเรื่อผิวพรรณผุดผ่องราวกับหยกเนื้อดีส่องประกายระยิบระยับออกมา ผมหนานุ่มยาวสลวยราวกับเกลียวคลื่นคลอเคลียไปมาเมื่อยามต้องลมทำให้คนที่เห็นอดมิได้ที่จะเคลิบเคลิ้มหลิงไหล ขณะเดียวกันในตาหงเรียวยาวคู่นั้นกำลังคลอไปด้วยหยาดน้ำตาใบหน้าที่ดูเหมือนเย่อหยิ่งกลับแฝงเอาไว้ด้วยความอ่อนโยน ทำให้อดที่จะเห็นใจและรู้สึกสงสารมิได้ งดงามยิ่งนัก เรียกได้ว่างดงามราวกับเป็นเพียงภาพลวงตาก็ว่าได้ ราวกับสตรีที่เดินออกมาจากภาพวาดก็มีปานทุกอย่างช่างเหมือนกับความฝัน ข้ากำลังฝันอยู่งั้นหรือ หรือว่าข้าเมาแล้ว เย่ฉางชิงค่อยๆลุกขึ้นยืนจากนั้นก็เดินอ้อมโต๊ะตัวยาวมาหยุดลงตรงหน้าสตรีผู้เลอโฉมผู้นี้ ทว่าวินาทีต่อมาสตรีที่เลอโฉมตรงหน้ากลับกระโจนเข้าสู่อ้อมกอดของเขาในทันที ทันใดนั้นกลิ่นกายที่หอมอ่อนๆก็ลอยเข้าจมูก สมองของเย่ฉางชิงพลันขาวโพลน แต่หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็ได้ยื่นแขนไปกอดตอบสตรีแปลกหน้านางนี้เอาไว้อย่างควบคุมตัวเองมิได้ เพียงเสี้ยววินาทีความรู้สึกหวั่นไหวที่มิเคยมีมาก่อนพลันลุกลามไปทั่วทั้งร่าง ข้าเป็นอะไรไป เย่ฉางชิงมีท่าทางนิ่งงันก่อนจะพึมพำออกมาอย่างมิอาจควบคุมตัวเองได้ เอ่ยจบน้ำเสียงที่อ่อนโยนปนกับสะอึกสะอื้นก็ดังขึ้นข้างหู เวลาผ่านมาเนิ่นนาน ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกครา ทว่าเย่ฉางชิงกลับมิได้ตอบสิ่งใดออกไปสตรีลึกลับเองก็มิได้พูดสิ่งใดออกมาอีก ทั้งสองเพียงแค่อบกอดกันอย่างเงียบๆจนเวลาผ่านไปครึ่งก้านธูป เย่ฉางชิงก็ได้สติขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นจึงได้ก้าวถอยหลังออกมา เขาโค้งคำนับลงเล็กน้อยให้กับสตรีผู้เลอโฉมตรงหน้าที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น คุณหนูท่านนี้เมื่อครู่ข้าเพียงพลั้งเผลอไปเท่านั้นขอคุณหนูอย่าได้ถือโทษข้าเลยนะ เย่ฉางชิงเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีสับสน เพราะก่อนหน้านี้เขามองว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือความฝันหาใช่ความจริงไม่ แต่เมื่อเขาได้สติขึ้นมา จึงพบว่าเรื่องทั้งหมดนี้มิใช่ความฝันแต่กลับเป็นความจริง เช่นนี้แล้วสำหรับโลกบำเพ็ญเพียรที่หญิงชายมิควรถูกเนื้อต้องตัวกันใบนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่มิบังควรอย่างมาก คิดถึงตรงนี้เย่ฉางชิงจึงเอ่ยตำหนิตัวเองทันทีเย่ฉางชิงเอ่ยเย่ฉางชิงแม้จะเป็นโสดมานานแต่เยี่ยงไรเสียเจ้าก็เป็นถึงครูบาอาจารย์จะมาทำตัวเช่นนี้ได้เยี่ยงไรกัน ต่อให้อีกฝ่ายจะมิสงวนเนื้อสงวนตัวแต่เจ้าก็ควรจะต้องเป็นสุภาพบุรุษล่วงเกินคุณหนูท่านนี้ไปได้เยี่ยงไรเป็นโสดมานานก็ควรรู้จักการวางตัวเยี่ยงคนมีการศึกษาสีไร้มารยาทเช่นนี้ใช้ได้ที่ไหนกัน ทว่าจักรพรรดิมารที่ยืนอยู่ตรงหน้าเย่ฉางชิงในตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคก็ว่าได้ ตูกูชิงเฟิง นอกจากนางจะมิมีทีท่าตำหนิเย่ฉางชิงแล้วตรงกันข้ามใบหน้าอันงดงามกลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยน โดยเฉพาะในตาหงเรียวยาวคู่นั้นยังฉายแววเจ้าเล่ห์ออกมาอีกด้วย ข้ามิโทษเจ้าหรอกยิ่งกว่านั้นเมื่อครู่นี้ยังเป็นข้าที่เป็นคนเริ่มก่อนอีกด้วย ตูกูชิงเฟิงในเวลานี้มิได้วางตัวแสดงอำนาจของจักรพรรดิใดๆออกมาอีกเพียงแค่เอ่ยหยอกล้อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเท่านั้น เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งอึ้งไปอย่างมิรู้ว่าควรจะตอบกลับเช่นไร ประโยคนี้ทำไมฟังดูแปลกๆเช่นนี้นะ ทำไมเจ้าถึงกอดข้า ทำไมเจ้าถึงมาปรากฏตัวที่นี่ หรือว่าเจ้ารู้จักข้ามานานแล้วเยี่ยงนั้นหรือ หรือว่าข้าหน้าโหลเหมือนคนอื่นเขาไปทั่ว แถมยังวิ่งเข้าไปกอดคนอื่นเช่นนี้หรือว่าข้าหน้าตาเหมือนสามีของเจ้าเยี่ยงนั้นหรือ มิบังเอิญขนาดนั้นหรอกกระมัง หลังจากครุ่นคิดอยู่พักใหญ่เย่ฉางชิงก็ลอบพิจารณาตู่กูชิงเฟิงที่งามหยาดเยิ้มผู้นี้อีกครั้งพร้อมเอ่ยว่าคุณหนูท่านนี้ท่านคงจะจำคนผิดแล้วล่ะ